สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำหมี่คลุก เป็นเมนูยอดฮิตที่ทำง่ายมากๆ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเจียวกากหมูกันก่อนนะคะ โดยการนำมันหมูแข็งมาหั่นเป็นเต๋าเล็กขนาดประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งค่ะ นำลงไปเจียวในกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณครึ่งถ้วย น้ำเปล่าจะทำให้มันหมูไม่ติดกระทะ แล้วก็ช่วยรีดน้ำมันออกมาได้เร็วขึ้นค่ะพอเจียวไปสักพักน้ำเปล่าก็เริ่มแห้ง เราก็โรยเกลือป่นลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันหมูมีรสชาตินะคะ จากนั้นเราก็เจียวต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะรีดออกมาได้เยอะที่สุดค่ะ สังเกตพอน้ำมันเริ่มนิ่งไม่เดือดพุ่งเป็นฟองก็เป็นอันใช้ได้นะคะ ปิดเตายกลงไปกรองแยกน้ำมันได้เลยค่ะ ต่อไปก็นำกระทะใบเดิมมาเจียวกระเทียมต่อค่ะ โดยใช้กระเทียมบดประมาณหนึ่งร้อยกรัม เติมน้ำมันหมูที่เราเจียวได้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะลงไปให้ท่วม เปิดแก๊สใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนอ่อน เจียวกระเทียมไปเรื่อยๆจนกว่ากระเทียมมีสีเหลืองทองสวยพอดีค่ะ ได้สีประมาณนี้ก็ปิดแก๊สยกลงไปกรองแยกน้ำมันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมน้ำซอสสำหรับหมี่คลุกกันนะคะ โดยอัตราส่วนต่างๆ ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันก็สามารถคลิกดูในช่องคำอธิบายใต้คลิปได้เลยค่ะ ตั้งกระทะยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำส้มสายชู น้ำมันหอย วิธีจำง่ายๆก็คือใช้อัตราส่วนเท่ากันหมดเลยค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน น้ำเปล่า อันนี้ใช้สี่ช้อนโต๊ะนะคะ พริกแห้งป่น เผ็ดมากเผ็ดน้อย เพื่อนๆกะปริมาณได้ตามชอบค่ะ จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าจะเดือดค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วก็เดือดดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ต่อไปเส้นหมี่ที่จะใช้ซันใช้เป็นเส้นหมี่ไวๆนะคะ ขนาดหนึ่งห่อเล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ นำมาแช่น้ำเปล่าทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากแช่ครบเวลาแล้วเราก็นำไปต้มในน้ำเดือดได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เวลาต้มแค่สามนาทีเท่านั้น อย่าต้มให้นานกว่านี้นะคะ ไม่เช่นนั้นเส้นหมี่ของเราจะเปื่อย แล้วก็นิ่มจนเกินไปค่ะ ได้ประมาณนี้เส้นกำลังเหนียวนุ่มอร่อยพอดีค่ะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำนะคะ ต่อไปเราก็ลวกลูกชิ้นต่อค่ะ ใส่ลงไปในหม้อแล้วรอจนกว่าลูกชิ้นจะลอยขึ้น นั่นก็แปลว่าสุกแล้วนะคะ ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตามด้วยปลาเส้น ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเพิ่มออปชันอื่นเสริมเข้าไป เช่นหมูยออะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ถั่วงอกก็ลวกให้พอสุกไม่ต้องลวกนานนะคะ วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆ เราก็เตรียมไว้ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำหมี่มาคลุกกับน้ำซอสค่ะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปคลุกเคล้าก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกัน จากนั้นก็เทน้ำซอสที่เราทำไว้ลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วต่อค่ะ หลังจากที่คลุกเคล้าจนทั่วดีแล้ว เราก็เตรียมใส่ชามจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถั่วงอกลวกโปะลงไปนะคะ หมูสับลวกก็มีนะคะ ทำทานเองก็ใส่ลงไปให้เต็มที่เลยค่ะ ปลาเส้นลูกชิ้นใส่ลงไปค่ะ กากหมูของโปรดขอใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยต้นหอมซอยผักชีซอยนะคะ โรยลงไปคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ได้ครบทุกรสชาติ แล้วก็เส้นหมี่เนี่ยกำลังเหนียวนุ่มพอดีเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ จะทำทานเองก็ได้หรือว่าทำขายสร้างรายได้ก็ดีค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ